สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับ Lungmie นะครับ พบกับความสยองอีกครั้งใน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Dead Space นะครับ เสียงกูสั่นเลยโอ้ อ่ะนะฮะซึ่งมีคนบอกว่าจะให้จะได้เห็นลุงแต๋วแตกอีกครั้งนะ ซึ่งลุงก็จะไม่แต๋วแตกอีกเด็ดขาดนะครับ ฝันไปเถอะไม่ให้ไม่ไม่ได้เห็นลุงแต๋วแตกหรอกอู้ทำไมกูกูเสียงสั่นอย่างนี้วะอ่ะลุงจะมาอธิบาย เกมนี้แล้วกันนะฮะ ตอนที่เราจะเข้ามาในนี้นี่คือไอแซคเนี่ย เป็นวิศวกรฮะมาสำรวจยานลำนี้นะฮะว่ายานโยชิมุระเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แล้วก็ มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วง part แรกนะอยู่ๆ Necromorph เนี่ยไอ้ที่เราเห็นเนี่ยคือ Necromorph ฮะมันชื่อ Necromorph อยู่ก็มาโจมตีอ่า ผู้สำรวจของเรานี่คือเสียชีวิตไปสองคนแล้ว ตอนนี้เราก็เหลืออยู่สามคนนะฮะ อ่าไอ้คนผิวดำๆนี่คือเพื่อนเรานะฮะกับ หญิง เอ่อผู้หญิงอีกคนนึงฮะ ซึ่งเป็นหน่วยสำรวจนะฮะ ก็ได้บอกให้เราไปนัดเจออีกที่นึง เพราะเจอไอ้ Necromorph นี่แหละ เพราะมีคนไปปลดล็อกอะไรสักอย่างในอ่าใน เขาเรียกว่าอะไรวะ เออ marker นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวที่ผนึกพวก Necromorph ไว้นะฮะ แต่มีใครไม่รู้ไปมือบอนไปปลดล็อกไอ้พวกนั้นออกมา สุดท้ายเราก็ได้เห็นที่ไอ้ที่มันมาโจมตีเราถึงตอนนี้นะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่แบบน่ากลัวมากๆ แล้วก็มัน ไอตัวที่มันเป็น Necromorph ได้เนี่ย อยู่ๆคนที่แบบกลายพันธุ์ได้ก็ต้อง ต้องก็ต้องมีตัวแพร่พันธุ์ใช่ไหมล่ะ เออ แต่แต่แต่เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไร เอ้ยบอกให้ออกไป เขาบอกว่าให้เราช่วยออกไปเฮ้ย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  เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อู้อุ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีจ้าเอ๋เราอีก โอ้ เอาแล้ว แล้วอะไรไอ้ประตูตัวนี้ทำไมไม่ออกมาทำไมมาเคาะ กระจก อ๋อสงสัยประตูมันล็อกฮะก็เลยออกไปไม่ได้ ให้เราช่วยออกไปแต่ช่วยเราแต่เราก็ช่วยเขาไม่ได้ <laughs> ทำไมกูต้องเสียงสั่นด้วยวะ เออ เปิดออกมา โอ้โอ้โอ้ no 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 โอ้ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยเฮ้ย ตายซะเลยไอ้เด็กดอก เดี๋ยวขอขอตั้งสติก่อนขอตั้งสติก่อนเมื่อกี้อะไรวะ โอ้แม่งน่าเกลียด เฮ้ยอยู่ๆมันโผล่มาจากไหนวะ อ๋อสงสัยว่าโผล่มาจากตรงนี้แน่นอนเลยเออ แม่งแล้ว อ่ะกระสุนเต็ม โอ้ย โผล่มาให้ซุ่มให้เสียง โผล่มาแบบปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย เฮ้ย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  อะไร เฮ้ย อ่ะตายยังตายยัง โอ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึง ตายตายซะอีกดอกตายซะ โอ้ ออกมาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ หัวใจแทบวาย มันน่าเกลียดว่ะ กระทืบซ้ำเด็กดอก โผล่มาแล้วไม่ล่ำเวลา ที่กูตกใจ ระบายเต็มที่ละ มาลุยต่อนะฮะท่านผู้ชม <laughs> แต่ละตัวนี้ก็ไร้กาจนะฮะ จะโผล่ก็โผล่ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ๊ะเราได้พลังงานเสริมนะฮะ อ่าเพิ่มพลัง เช็คดูก่อนว่ามีอะไรเหลือมั่ง อืมโอ้โหกองพยาบาลเต็มอื้อซ่าเลย
All right,
อ่าเราได้ ตัวอย่างแล้วนะ
that thermite you picked up should be able to melt through the barricade. Use the shock pad to ignite it. Hope I can hold this position. I can hear something big moving out there.
อ่ะอะไรบิ๊กบิ๊ก น่าจะพูดถึงไอ้พวก นั้นมั้งพวกตัวใหญ่ๆอ่ะ อะไร big up big up เนี่ย เสียงเสียงจากทางไหน เสียงจากทางไหน เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออ ไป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  อุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงจากไหน อย่าเข้ามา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  เฮ้ยมันตายยังวะ ซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้โห รูปร่างก็ Necromorph แต่ละตัวรูปร่างจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะแต่ความสามารถแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะ เฉพาะบางตัวนะ ต้องเล็งไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เปิดดิ เปิดดิ อ๋อ มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ ตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ ที่เราได้อุปกรณ์พิเศษนะฮะ ไอ้ที่แบบ จับยกของได้นะ โอเค ให้เราไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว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 ผมดูอัปเกรดก่อนว่า มีอะไรให้ซื้อไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อันนี้เนี่ย ray gun rifle นะฮะเฮ้ยเงินเราพอนี่หว่า อันนี้ปืนไฟนะฮะ เอาไรเฟิลดีกว่า โอเค buy แล้วก็กระสุนล่ะ ไหนอะ กระสุนมันอยู่ไหนอะ อันนี้ขายนะฮะ เดี๋ยวนะ กระสุนไม่มีเลยเหรอ อ้าว ไม่มีชิปหายแล้วกู เราคงต้อง อ่ะถ้า อ๋อ ได้ปืนใหม่นะฮะ กดเลขหนึ่งเลขสองนะฮะ เปลี่ยนปืน โอเค เราใช้ปืนนี้ล่ะ อ้าวอ้าวเปิดดิ เฮ้ยจะจะ อ้าว อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้ไม่ดีแน่โอ้โหแม่งมืดทันทีไม่เจออะไรตอนเด็กๆแล้วก็มืดทุกทีเลย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกว่าเราจะเจอผู้รอดชีวิตแต่แต่ทำไมมัน เศษเนื้อมันออก เห็นกระดูก อ้าว พี่ครับทำอะไรครับ โอ้โห ไม่รอดแล้วครับอย่างนี้ไม่ใช่ผู้รอดชีวิตละ ซิ่งไอ้แก่แล้วขนาดเนี้ย อ้าวของก็เต็มอีกต่างหาก โอ้โห สงสัยแบบ จะรอดแหละไม่รอดแหละก็เลยแบบ หาวิธีฆ่าตัวตายนะฮะ คือจริงๆอ่ะรอดแล้วล่ะแต่เข้ามาไปแล้วจุด จุด What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอเค เฮ้ยอะไรเนี่ย
You found something down there, didn't you?
อ่า ได้เก็บบันทึกมา
Yes, we found something.
So the texts were right all this time.
I wouldn't be certain of that. There was nothing divine in what I saw.
We must embrace this. We are the first witnesses.
Matthias isn't letting anyone down on the colony. It's under quarantine until we learn more.
To hell with Matthias. He of all people should know that this is greater than him or the operation or even the company. This is our deliverance.
Keep your damn voice down. People are dying down there.
Only the worthless and the unbelievers. But I believe.
เอาเก็บไม่ได้นะฮะ
Do you believe, Terrence?
กำลังฟังคำอธิบายอยู่
Do you?
ดูอยู่ อืม นะ อาจจะเกี่ยวกับอ่าในห้องนี้ก็ได้นะฮะเขาอธิบายไว้ แต่ว่าอย่าไปสนใจดีกว่านะ ซึ่งมันเป็นแค่คำเตือน เจอไปเรื่อยๆก็จะมีบันทึกแล้วก็จะมีคำเตือนไปเรื่อยๆนะ เออเอ๊ะทำอะไรเนี่ย อ่า อัปเกรด โอเค อัปเกรดไรเฟิลนะครับ อืม เอานี้ดีกว่า โอ้ย มันไม่มีอะไรนะไอ ไอกลมๆอ่ะ ไว้อัปเกรด ไม่ได้เก็บมา รู้สึกว่า อ๋อ อ๋อ สามารถดึงได้นะฮะ คือเป็นการที่ว่าเราสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งก่อสร้างอันใหญ่ๆได้นะครับ โอเค ปิดไป พอเราก็รู้วิธีใช้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ตัวใหญ่ซะด้วยเอ้ย อ่ะอ่ะมาดิ มาดิ มาดิ มาดิกระจอกอุ๊ยเอาเอ้ย ยังมีอีกตัวหนึ่งเหรอเอาตายยังเนี่ย ตายยังเนี่ย เอ้าไม่ตาย โอ้โห ตายยากใจเย็น เออ ตายยากใจเย็นเหรอ ฮะ ฮะ เนี่ย มันก็มามุกเดิมๆ แต่ทำไมตูต้องหนีวะ เฮ้ย กระสุนไรเฟิล ไม่ เอาไหนออกดี อืม ทิ้งได้ไหม โอเค เพราะว่ากระสุนนี้มันมีเยอะแล้ว อ่า เก็บไรเฟิลแทน ชาร์จเลย กระสุนเราก็เหลือเฟือนะฮะ เฮ้ย อะไร โอ้ เดี๋ยวนะ เป็นแบตนะฮะ อืม เรียบร้อย ก็เป็นแท่งพลังงานนะฮะ อุ๊ย เอ้า เอ้า เฮ้ย ด็อกเตอร์ เอา เอาเป็นไรเนี่ย อ้าว อ้าว พอเจอตัวแล้วตายเลย อ้าว แทบไม่ไม่ได้คุยสักคำเลยเหรอวะ โอ้ อืม โอ้ย อุ้ยอุ้ย ผม ผม อืม เอาดิ ไม่มีปืนก็สู้ได้อืม เอาดิ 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 ไม่มีปืนก็สู้ได้วะ แน่ แน่ ส้นตีน อ่ะ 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 ยิงอีก เอ้า ทำไมเก็บไม่ได้ เราต้องสละทิ้งนะฮะ เพื่อเก็บอันนี้ไว้ มันเป็นคล้ายๆ อ่า กราฟ ไว้เป็นสำหรับรหัสผ่านนะฮะ ผ่านประตู ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ อือหือ เฮ้ย ทำไมเสียงเพลงมันแบบแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย อืม ต้องทิ้งอีกอันใช่ไหมเนี่ย โอเค อืม อันนี้เมื่อกี้แผงวงจรนะครับ อ่ะ ลุยต่อ เผชิญกับความสยอง จะไปทางไหนต่อเนี่ย อ๋อ คือข้างบน นี่อะไรอ่ะ อ๋อ กระสุนไอ อีกอันหนึ่งนะฮะ เป็นอีกปืนหนึ่ง เป็นกระสุนด้วย อุ้ย เฮ้ย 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 จากไหน เสียงจากไหน เสียงจากไหน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อือหือ ไอ้สัส วิ่งแบบน่ากลัวเลย ตายยัง ตายยัง อ่า ได้เงินเพิ่ม อู้ คือความมั่นใจนะ เดี๋ยวนะ ให้ทำอะไรเนี่ย โอเค ไปทางนี้นะฮะ อ๋อ ให้เลื่อนไป เฮ้ย ไป โอเคเรียบร้อยฮะ นี่ตรงสงสัยจะเป็นตรงนี้นะฮะให้เอาให้ทำอะไรเนี่ย อ๋อให้ยิงทิ้งฮะ ให้ยิงอ่า เรียกว่าอะไรฟิว ฟิวตัวต่อไฟฟ้า อืม ไปทางไหนต่อเนี่ยโอเคทางนี้แล้วกัน ตรงนี้ไม่น่าจะไปไปไม่ได้นะฮะออกไป เฮ้ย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  อะไรเนี่ย
Your air meter will appear when you are in a vacuum.
อ๋อเราอยู่นอก สถานอก ยานโยชิมุระนะฮะ มันมีเวลาบอกว่าเราหายใจได้ถึงเท่าไหร่ เปิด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 
As you know, Ishimura is able to set his gravity locally.
อ๋อ อ้าวอ้าวอ้าวไม่ปิดไม่ปิดอ้าว อ้าว
Your grav boots will kick in when you enter a zero G area.
อืม ไปสู่อากาศแสนจะสดใส โอเค เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย โอ้โหตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไร อ่าน่าจะเป็นห้อง ควบคุมแรงโน้มถ่วงนะฮะ
Your ammo counter will flash red if you can't jump to a surface.
อ๋อจริงด้วย ฮึบ อ่า เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นไอ้แท่ง หลอดไฟเมื่อกี้อยู่ไหนวะ โอเคอยู่นั่นเอง มามาหาป๋ามา ไม้เปิดประตู yes อืม เดี๋ยวให้ไปตรงไหนต่อ อืม
Exiting zero gravity.
อ๋อให้เอาตัวนี้นี่เอง
Great. You got a shock pad. Combine that with the thermite at the barricade to destroy it.
อ่าได้กระสุนไรเฟิลด้วย
Shit. I can hear more coming. Moving through the vents. Stay safe, Isaac.
ชักกระสุนไว้เพื่อติดความเตรียมพร้อม
Entering zero gravity.
เฮ้ย โอ้ย เอ้ย มันมาอีกแล้ว อุ้ย โอ้โห ลอยอย่างกับซูเปอร์แมน ยังมีข้างหลังอีกเหรอวะอู้ยังไม่ตายอีก ตายยังตายยัง โอ้ยยังไม่ตายอีกเฮ้ยติดพิษเฮ้ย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  โห พวกนี้นี่ เปลี่ยนเป็นคัตเตอร์ดีกว่า คัตเตอร์ โอ้ โหเดี๋ยวก็วิ่งไล่จับ อ้าว ทำไม ปืนนี้มันแรงกว่าวะ ยิงสองนัดตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปไหนต่อ ประตูนี้เหรอ อ่าเรา เฮ้ยเปิดเปิด
Exiting zero gravity.
เราต้องกล้องเราก็ต้องกลับไปอีกที่หนึ่งนะฮะน่าจะเป็นที่เดิมนะครับ แต่ดูจะต้องเจออะไรอีกวะเนี่ย
Entering vacuum.
อุ้ยโอ้โห มาก็เจอเลยอืม เก็บตังค์เก็บตังค์โอเคเฮ้ยมีออกซิเจนไหมเนี่ย โอ้โหมีแต่ตังค์ ไม่ต้องการตังค์โอ้โหกระสุนไม่เอา เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย ต้องรีบไปซะแล้วเฮ้ยอากาศก็จะหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย โอ้โห
Exiting vacuum.
เอ้า ทำไมปิดเออนึกว่าไม่ปิด โอเค ปืนนี้แหละ อืม มันจะเป็นที่เดิม เฮ้ย save save ไอ้ยา โอเค เรารอดแล้วโอ้ อ่าน่าจะไปเปิดประตูที่ยังเปิดไม่ได้นะฮะ อ่า โอเค อุ้ย เอาดิ บวกแม่งบวก คิดว่าเจ๋งเหรอคิดว่าเจ๋งเหรอ อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนเสียงอยู่ไหน อ่ะ ตัวเดิมอีกแล้ว โอ้ยเบื่อเหลือเกินไอ้ตัวนี้ โอ้ โอ้ ทำไมต้องเจอไอ้ตัวสองขาด้วยวะ ทุกงานเลยดู แถมก็ยิงตายยากอีก ประหยัดกระสุนดีกว่าใช้ปืนนี้ปืนนี้แรงกว่า เดี๋ยวนะให้ไปตรงไหนอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอุ้ย ไอ้พวกเจ้าตัวเล็ก หลบอีกหลบได้อีกอ่ะ โอ้โห เจอไอ้ตัวสองขาไม่พอมาเจอไอ้ตัวตัวจิ๋วอีก โอ้ เดินไปครับ เนี่ยยังรอดอีกยังไม่ไปละไม่สนใจละ เนี่ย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  อ่าน่าจะอธิบายเกี่ยวกับอ่าพวก นี้มั้งไอ้พวก Necromorph เนี่ย เมื่อเราได้อ่าคล้ายๆไม่ใช่สิเหมือนเอาที่เราเราเอาแผงวงจรมาเมื่อกี้นะให้เราไปต่อ อ่าในห้องวงจรอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่า นะฮะ สำหรับ part ที่สี่ลุงก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจ็บหัวใจเหลือเกินตกใจแทบทุกวินาที นะลุงขอ save ก่อนแล้วกันครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ part กับ part ที่ห้านะครับ วันนี้ ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับท่านผู้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจุ๊บจุ๊บ บาย